คุณม่อนค่ะ
จำกันได้นะพี่
<laughs> ค่ะ
ค่ะการเรื่องราวของทองคำเองสถานการณ์ตอนนี้นะคะทองคำโลกได้ปรับขึ้นมา COMEX Gold ขึ้นมา36เหรียญแล้วก็ Gold Spot ขึ้นมา38เหรียญค่ะพี่
ค่ะ
สถานการณ์เป็นยังไงคะ
ก็ค่อนข้าง คือจริงๆแล้วเนี่ย ในทิศทางระยะสั้นๆเราก็ยังมองเป็นเทรนด์ขาลงเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามีการ spot มีการขยับขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยดิฉันก็ยังเชื่อว่า จุดขายมันอยู่อย่างเช่น 1,660 เป็นจุดขายที่หนึ่ง
ค่ะ
1,670 เป็นจุดขายที่สอง 1,700 เป็นจุดขายที่สามและดิฉันเชื่อว่าสุดท้ายแล้วต้องไม่เกิน 1,770 ในระยะใกล้นี้เพราะว่าตอนนี้ด้วยกระแสของทองคำแล้วเนี่ย นักลงทุนโดยส่วนใหญ่ก็อยากจะถือ US ดอลลาร์มากกว่าทองคำอันนี้หมายถึงสภาวะตลาดโลกเพราะว่าถ้าตามปัจจัยพื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจก่อนที่จะมีการ
ค่ะ
drop ลงของทองหรือว่าปัจจุบันสถานการณ์ยังเหมือนกันเลยไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่
ค่ะ
แต่อาจจะเป็นเพราะว่านักลงทุนผิดหวังจากการคอยที่สหรัฐเฟดเนี่ย ที่จะมีการประกาศว่าจะมีมาตรการทางการเงินเช่นเอา QE 3 เข้ามาแต่พอถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยกลับเปลี่ยนเป็น Operation Twist ซึ่งไม่มีเม็ดเงินเข้ามาในระบบเลยเป็นการวนเงินในระบบเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นพอวนเงินในระบบทุกคนก็ต้องพยายามขาย asset ที่มีอยู่เพื่อที่จะถือครอง US ดอลลาร์เป็นช่วงระยะสั้นนี่คือเหตุผลหลักๆที่ทำให้ทองคำตกลงมาค่ะ
คือเทรนด์มันยังลงถึงแม้ว่าทองจะดีดออกมา38เหรียญก็ตามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเทรนด์ก็ยังเป็นขาลงอยู่
อื
จนกว่าจะมีปัจจัยอื่นคือ2
ม
เดือนที่ผ่านมาเนี่ยทองคำเนี่ยมันเหวี่ยงวันหนึ่งตั้งแต่ 3% จนถึง 10% ต่อวันซึ่งเราก็ถือว่า
ค่ะค่ะ
จากการที่ทุกคนนักลงทุนมองเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยมันถูกกลับมองเป็นสินทรัพย์เสี่ยงในระยะใกล้
ไม่ปลอด เสี่ยง อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอถึงจุดหนึ่งเมื่อจุดสูงสุดที่ 1,900 แล้วมันถูกเทขายลงมาจาก 1,900 จนถึงปัจจุบันมันก็ยังไม่สามารถเทคไฮขึ้น
ค่ะ
เราต้องมองอย่างนี้นักลงทุนที่ลงทุนเนี่ยถ้าเมื่อไหร่มันเป็นเทรนขาลง แล้วเราจะเห็น แนวรับที่ต่ำลงเรื่อยๆมันก็ยังเป็นขาลงอยู่แต่เมื่อไหร่ที่ก็ปรับแนวต้านสูงขึ้นมาเรื่อยๆอันนั้นอาจจะเป็นเทรนขาขึ้นแต่แนวต้านที่เรามองคิดว่าน่าจะพ้น ระดับต่ำขึ้นไปเป็นระดับสูงเนี่ยมันน่าจะอยู่ตั้งแต่ 1,660 70 ขึ้นไปแล้วต้องดูว่ายืนได้นานแค่ไหนแต่กระแสที่เราได้มาจากตลาดโดยส่วนใหญ่แล้วเขาก็ยังมองกันอยู่ว่ามันเป็นเทรนขาลงแล้วก็จุดที่เขาจะ take profit กันคือ 1,780 กับ 1,700 หรือ 1,000 ค่ะ
อ๋อตอนนี้ก็
ประมาณนั้น
ขึ้นมาประมาณ 1,660 ใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็ยังเป็นจุด take อยู่แถว 1,670 1,700 ค่ะ
อ๋อ เขาลากมาเทคออกเลยใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่ค่ะใช่
อ๋ออันตรายนะอย่าตามเขานะใช่ไหมคะ ถ้าคนไม่มีทองอย่าเพิ่งเข้าไปซัดตอนนี้
ค่ะก็ ใช่ค่ะ แล้วเราก็มองว่าทุกครั้งนะนักลงทุนสังเกตเนี่ย
ค่ะ
ทุกครั้งที่ไปตลาดอเมริกาจะถูก take profit มา อาทิตย์ที่แล้วทั้งอาทิตย์เนี่ย Spider Gold ขายมาเกือบ 20 ตัน ซึ่งเราก็จะเห็นว่า Spider Gold เป็นการลงทุนของนักลงทุนรายย่อยที่อเมริกา
ค่ะ
เราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้ Spider Gold ซื้อตลาดมันก็จะขึ้นขายตลาดมันจะ drop ลงค่ะ
อืมก็ต้อง
เราสังเกตว่า 3-4 อาทิตย์ที่ผ่านมาวันที่เหวี่ยงสูงสุดจะเป็นวันจันทร์
ค่ะโอ้โหวันนี้แหละที่เราเจอกันเนี่ยคุณดา
ค่ะ ใช่ค่ะ วันที่เหวี่ยงสูงสุดไม่ว่าจะขึ้นหรือลงเนี่ย
คุณ
ส่วนใหญ่จะเป็นวันจันทร์ แล้วก็จะเหมือนชายธงไปจนถึงวันศุกร์แล้วจะค่อยๆหงอยลง
อืม
อันนี้ค่ะ
อืมค่ะ
คือตัวหนึ่งคือพฤติกรรมทองคำแต่ละ อาทิตย์หรือแต่ละช่วงมันจะต่างกันไปเรื่อยๆค่ะ
อืมคุณผู้ฟังบอกจะต่อกันไปต้องดูรายการดิฉันทุกวันจันทร์เท่านั้นถึงจะติดตามเรื่องราวทองคำได้
ค่ะ
มากๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะคุณดาคะทั้งกลยุทธ์ของการลงทุนสำหรับสัปดาห์นี้ล่ะคะเป็นแนะนำลักษณะไหนคะแนวรับแนวต้านที่จะเกิดขึ้นทั้งสัปดาห์ค่ะ
ทั้งสัปดาห์เรามองที่ 1,670 US ดอลลาร์เป็นจุดที่1แนวต้านนะคะ จุดที่2 1,700 ถ้วนๆนะคะ แนวต้านนะคะ ส่วนแนวรับเนี่ยเรามองที่ 1,600 เป็นรับที่1แล้วก็ 1,550 เป็นรับที่2ค่ะ
ค่ะที่เห็นอยู่ในชาร์ตตอนนี้นะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมแนวรับที่คุณดาให้คือ 1,550 เหรียญนะคะแล้วก็แนวต้าน 1,670 เหรียญใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นแนวรับกว้างทางกันเหลือเกิน <laughs> โอ้คุณดาเป็นเกือบ100 เหรียญ
คือเดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่าอาทิตย์หนึ่งมันเหวี่ยงกันเป็นร้อยเหรียญใช่ค่ะ
ต่อสัปดาห์
พฤติกรรมทองคำมันถูกเปลี่ยนไปหลังจากทองคำมายืนอยู่เหนือ1,500
ไอ้ยา
1,700แถวนั้น เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคือถ้าทองคำเหวี่ยง
ค่ะ
5% สมัยก่อนมันก็แค่ไม่กี่เหรียญเองถ้าต่ำพันถูกไหมคะ
ค่ะ
พอ 5% ที่ยืนเหนือ 1,500 1,700 เนี่ยมันก็จะตก 6-70 เหรียญเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่ทำให้ทองคำเหวี่ยงมากขึ้นนะคะ
อ๋อค่ะค่ะแต่เพื่อความปลอดภัยนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมตามรายการ Business Line and Life ที่นี่ในทุกวันจันทร์นะคะใครที่จะซื้อทองพี่ดาคะถ้าแนวรับที่ 1,550 เหรียญนี้ราคาทองบาทนี้น่าจะอยู่ที่เท่าไหร่คะ
1,550 น่าจะอยู่ที่ 22,940 บาทค่ะ ต่อบาทไทยค่ะ
22,000
ใช่ค่ะแต่อันนี้เรา
ไอ้ยาตอนนี้ 24,000 นะ
ก็มีโอกาสที่จะทยอยแต่อันนั้นเนี่ยมันปัจจัยหลักๆมันอยู่ที่บาทด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ ถ้าบาท
ถ้าบาทอ่อนขึ้นมาก็อาจจะไม่เห็นจุดนี้ค่ะ
อ่อน อ๋อค่ะ
อาจจะเห็นสูงกว่านี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราคำนวณที่ exchange rate ปัจจุบันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โห ทองถ้าพี่ดาให้แนวรับนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะจะแตะที่ประมาณ 22,300
ค่ะแต่จะบอกนักลงทุนว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคนที่ถือทองครองทองคำตั้งแต่ตอนที่มันสูงเนี่ยก็ไม่ต้องไปตระหนกตกใจเพราะว่าจริงๆแล้วระยะกลางกับระยะยาวเนี่ยเราก็ยังมองเป็นเทรนด์ขาขึ้นเพียงแต่ว่ามันเป็นช่วงที่ช่วงนี้เป็นช่วงที่นักลงทุนให้ความสนใจกับทองคำซึ่งเป็น
ค่ะ ค่ะ
safe haven น้อยลงเพื่อที่จะถือครอง US ดอลลาร์แต่เราเชื่อว่าช่วงระยะเวลาอย่างเงี้ยอาจจะสั้นๆเวลามัน rebound กลับขึ้นมาเชื่อว่าจะเร็วแล้วก็แรงค่ะบางทีนักลงทุนเห็นมันต่ำๆนี้ใจเย็นไม่
ค่ะ
ซื้อเวลาดีดอาจจะเห็นดีดทีละ100ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่ทองคำย่ออย่างย่อ
เสียโอกาส อ่า
1,600 1,550 1,580 อยากจะบอกนักลงทุนว่าทยอยสะสมได้แต่ไม่ต้องมาเป็นเต็มๆมา
ทยอยนะ
10% 20% คือเราตั้งไว้ว่าเราจะลงทุน 100% ไม่ต้องมาเยอะมาทีละ
ค่ะ
10% แล้วเฉลี่ยต้นทุนได้เผื่อเวลามันดีดกลับเราจะได้ไม่เสียดายโอกาสนะคะ
อ่า คือ ใช่ ถูกต้องค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเหมือนที่ทางคุณดาแนะนำถ้าหากเราลงทุน100บาททองก็สามารถที่จะเข้าไปทีละ25บาท25บาทได้เป็น step ที่คุณดาแนะนำเวลาลงมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะราคา 1,550 ดอลลาร์นะคะต่อออนซ์ที่เทียบกับค่าเงินบาทณวันนี้น่าจะยืนที่ระดับประมาณ 22,940 แต่ไม่ต้องไปแตะระดับนั้นก็ได้ทยอยรับนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะ
ค่ะ 23,000 กว่าๆก็น่าจะสวยแล้วค่ะ
ใช่ค่ะคุณผู้ฟังคะ 23,000 นะใครที่ ถามกันเยอะเหลือเกินค่ะคุณดาคะทองซื้อได้ยังทองซื้อได้ยัง
ค่ะ ก็ช่วงนี้เราก็ยังมองไม่ค่อยดีอยู่ถ้ามีทองคำอยู่ด้วยราคาที่ต่ำกว่านี้ดิฉันก็ยังอยากแนะนำนักลงทุนว่าให้ทำกำไรระยะสั้นไปก่อนแต่ถ้าสมมุติว่านักลงทุนที่ยังไม่มีก็รอกลับฐานลงมาอีกรอบนึงดีกว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะรอปรับฐานกันก่อนท่านที่ขายไปแล้ว 24,000 ก็รอรับ 23,000 ก็โอเคได้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะหรือว่านักลงทุนอยากลงทุนระยะสั้นเนี่ยทุกวันตอนเช้าตื่นขึ้นมาไปดูเว็บไซต์ YLG แล้วดูว่าแนวรับอยู่ที่ไหนแนวต้านอยู่ที่ไหนพยายามเข้าให้ได้ตอน ใกล้ๆแนวรับแล้วก็ปล่อยให้ได้แนวต้านก็สามารถทำกำไรระยะวันได้ค่ะ
ได้ค่ะคุณดาวตอนนี้ถล่มทลายเลยขายดีไหมคะ
ก็ดีนะคะเรื่อยๆยิ่งย่อลงมานักลงทุนยิ่งชอบจะเห็นได้เลยว่าร้านทองนี่แน่นเอียดกันหมดเห็นมีนักข่าวเล่าให้ฟังว่า นักลงทุนหิ้วกระเป๋าเจมส์บอนด์มีกุญแจคล้องมืออยู่อย่าไปคิดเลยว่าในนั้นมีอะไรมันมีไม่ทองก็เงิน
โอ้เหรอ
พอซื้อเสร็จแล้วก็นั่งคอยกันอยู่แถวหน้าร้านทองขายแล้วก็รอทำกำไรระยะสั้นขายเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ
อันตรายนะเนี่ย น่ากลัวนะแบกกระเป๋าเจมบอลหอบเงินหอบทองไปอยู่หน้าร้านนี่น่ะ
ที่ได้ยินมา ค่ะแต่ถ้าเป็นนักลงทุนกับ
ตาย
YLG ท่านเปิดพอร์ตท่านจะค้าเหมือนโบรกเลย ท่านซื้อโอนเงินเข้ามาท่านขายเราก็โอนเงินกลับไปเพราะฉะนั้นท่านก็ไม่ต้องหา
ซื้อออนไลน์ได้ไหมคะ ซื้อออนไลน์จาก YLG ได้ไหมคะ
ออนไลน์ยังไม่เสร็จอะค่ะใกล้แล้วค่ะค่ะค่ะ
อ๋อ <laughs> เอาพี่ดาเร็วๆนะช่วงน้ำขึ้นให้รีบตักนะ
ค่ะ ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะ
ต้องออนไลน์เลยแหละมันไม่ทันใจโทรไปหาไม่ทันใจละ
ค่ะ กำลังอยู่ในช่วง
ค่ะ
test ระบบอยู่ค่ะมันเสร็จแล้วแต่อยู่ในช่วง
ค่ะ
test ระบบอยู่ค่ะ
คุณผู้ฟังคุณผู้ชมตอนนี้เอง YLG ก็บอกเรียกค้าขายไม่ทันความต้องการลูกค้าเลยนะโทรไปก็โอ้โหไม่ได้หลังใจก็เลยแบบจะออนไลน์ให้เต็มๆละ
คืออย่างที่บอกค่ะการลงทุนทองคำเนี่ย
ค่ะ
ถ้านักลงทุนซื้อทองคำตั้งแต่ต้นปีแล้วไปขายตอนพีคเนี่ยนักลงทุนจะได้กำไรเกือบ 27% นะคะ
โอ้โห
ซึ่งจริงๆแล้วการทำธุรกิจทั่วไปเนี่ยเก่งๆก็ทำกำไรได้สัก10
10% ก็
กว่าเปอร์เซ็นต์ก็เก่งแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านักลงทุนคิดว่าการลงทุนทองคำเป็น
อ๋อ ใช่ค่ะ
side business เราก็เข้ามาศึกษาให้รู้จริงลงทุนทองคำลองลงทุนยังไงช่วงซื้อควรจะทำยังไงช่วงขายจะทำยังไง
ค่ะ
นักลงทุนก็สามารถทำกำไรระยะสั้นและถือว่าเป็น pocket money เล็กๆสำหรับเอาไว้ใช้จ่ายส่วนตัวได้ค่ะ
ค่ะก็มีเงินสัก5 ล้านก็ได้วันละ50,000ก็คุ้มแล้วค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ได้ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะก็ต้องบอกได้ว่าในเรื่องราวของการลงทุนทองคำกันนี้นะคะ ต้องติดตามในช่วงต้นๆสัปดาห์แบบนี้กับรายการ Business Line and Life ที่นี่นะคะช่องทีวีสุวรรณภูมิแล้วก็ FM 92.25 นะคะจันทร์ถึงศุกร์นะคะเวลา 16.